ากาศสดสวยสดใสนะครับจุ้ยสวยสวยนะครับ
เออ
เกิดปีอะไรเนี่ย
ทำทำคุยดี
บรรยากาศสดสวยสดใสนะครับผม
เจ้าเจ้าเจ้าของของร้านนี่เกิดปีอะไรครับ
บรรยากาศโอ้ยทำไม
อ๋อ
อ๋อ
ทำไม
พี่ผู้ชายเมื่อกี้ ปีอะไรไม่รู้ใช่ไหม
สนุกนะครับคุณสายใจ
ถ้ารู้อย่างนี้ก็จะได้บอกถูกว่า
ครับคุณเราคำแสงแก้วครับ
ระหว่าง
คุณชลงมาวางก็หา
ผมสวัสดีครับ
อ๋อโอเค
ตัวนั้นอะ มาวาง
ผมก็อยากได้แล้วแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินหาของใครวันนี้
อร่อยเลยเนี่ย โอ้ยเสื้อเล็กกับคุณยายมาพี่เล็ก
อร่อยอร่อยนะครับผมอร่อย
โอ้ใช่ไม่รู้เสื้อใครก็ไม่รู้
อืม นี่ไงที่มัน
นะ
ที่เราต้องตั้งไว้ก่อนแดงๆส้มๆ
เดินเยอะแยะ แต่ไม่ได้ไม่ได้จ้ะ
คือถ้าให้ดีข้างหน้าให้ติดติดสามสีข้างล่าง
เราต้องเติมอะไรเบียร์อะไรให้เราบอก
ใช่ใช่
หาตอนมัน
แต่ผมผมมีตังค์ผมจะไปทำหน้าบ้านแล้วนะ จะไปทำ
พี่ชายทำร้านทีนี้เลย
นะ
ทำร้านนี้
โอ้ไม่
ห้องนี้
ผมขี้เกียจ
แต่ทำ
บรรยากาศ
ทำเยอะ
ร้านเป็น
นะครับ
ช่วงนี้ผมไม่อยากทำงานเยอะทำงานเดินไปเดินมาดีกว่า
พี่ปานะครับคนนี้พี่ปา
จ้างจ้าง
แล้วก็พี่ชาญชัยนะครับแล้วก็เฮียเดย์
ไม่อยากอยู่กับที่ ทำงานได้แต่ไม่อยากอยู่กับที่อยากไปเรื่อย
แล้วก็มาโจ้
พออายุเยอะแล้วอยากท่องเที่ยว
ตึกก็ดีนะ
ๆใช
แล้วนะ
ยก่จอกนะครับโอ้โจ้กกอก
อีกหน่อยทำให้ให้หลานนะ
สายสายลับ
คือหาเงินมาเยอะแล้ว
ทำให้ลูกชายลูกสาวสองคนนะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็มาเบ่าต่อยกกอกนะครับผมก็เนาะ
คุณผู้ชม หาเงินนานๆนะมันไม่รวยสักทีอยู่อย่างนี้
เที่ยวดีกว่า
เบ่าต่อยกกอก
อยู่อย่างนี้ดีกว่าเออ
ใช้แม่งให้หมดไปเลยใช่ไหมคะ
สายลับ
มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น
สายลับศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้อง
เปลี่ยนนโยบายทุกคน
เวลาป่วยก็บอกว่าเดี๋ยวซื้อ
อร่อยในชาเขียวมัทฉะของพี่บ่าวอร่อยไหมบ่าวต่อยอะไรอ่ะ
ไป มาแล้วมาแล้ว
ข้างบนชาเขียวเข้มเฉียดจ้ะ
ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้ข้างล่าง
ขายดีนะ
อ่า D A I ก็คือ
ครับผม
Dragon
อร่อยมากพี่
ครับผม
Intelligence Infinity นะครับ
น้องอร่อยมาก เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
วันนี้ทานนิดหน่อยนะ มันคิวเยอะหลายร้าน คราวหน้ามาจะทานเยอะหน่อย นั่งนั่ง นั่งที่โต๊ะอาจารย์เดี๋ยวพี่ทานแล้วเอาโต๊ะอาจารย์เลยค่ะ อ้าวทำไมมีจานเล็กด้วยอ่ะเพราะอะไร ต้องทำอะไรนะ
ติดต่อออนไลน์ก็นี้แบบหมดเร็ว
ล้างให้
คุณออนนี่นะครับบึงการสวัสดีบ่าว
สี่ให้โอ้มาสี่
โอ้ยอาจารย์ดูน้องดิ
ดาว
ได้แล้ว
หนูว่าสั่งแค่นิดเดียวว่าจะไปกิน
กลับได้แล้วคุณเหลาคำแสงดาว
ร้านให้จานเบ้อเร่อเลยบอกรีวิวร้านให้ให้เรากินอีกเพียบเลยเนี่ย
อ๋อ โอ้น่ารักมาก
โอ
โอ้้ยเดี๋ยวพี่จะเรียกแขกค่ะอาจารย์ชัย
ดูร้าน
เรียกแขกให้น้องด่วนเลยค่ะ
เตรียมเตรียมเตรียม
เออดูร้านเลย
มีไข่
เขาเรียก
ดูร้าน
ตามลาย
ว่า
เลย
ด้วย
มีเทคนิคในการบริหารอย่างแรง
โอ้โห
เดี๋ยวเพื่อนพี่ทุกคนมาจากพัทละพี่ต้องบอกให้มันกิน
น้องติดตามยังช่องชาญชัยกินให้อ้วนรวย
โอ้
ครับโอ้ยขอบคุณขนลุกเลยขอบคุณสำหรับ
โอ้คนดูไม่เยอะ
ห้าแสนซับ
ทุก ทุกอย่างเลยขอบคุณมากมากเจ้าของ
สวัสดีจ้า
อือหือยังสวยครับยังสวย
ร้านเกิดปีอะไรคะแบบนี้จะได้ตั้งให้ของตั้งร้านหรือว่าจะเอาคะ
โอ้น่าทานมากเลย
หนูหนูไปเอายามาให้อาจารย์อาจารย์คะหนูเอายามาให้อาจารย์ให้เขานะ
อันนี้ร้านค้านะครับร้านค้า
โอ้เกี๊ยวซ่าน่ากินมากเลย
คะ เดี๋ยวพี่แจกยาเลย
เอาเตียงแปะมาเดี๋ยวก็พอไว้ดูแมวอ่ะ
ครับ ครับครับ
มีไหมเตียงแปะแล้วนั่นอ่ะ
ไม่ต้องใส่กรอบรูปคุณเนาะอาจารย์เนาะตั้งโต๊ะ
เออเนี่ยอะไรก็ได้ไว้วางไว้ดูแมวก็ได้
ค่ะ
น่ากินนะ
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อ
คือมันมันคือเป็นสูตรของญี่ปุ่นโดยตรงอะนะครับ
อันนี้มันมีหน้าอะไรบ้างครับไส้อะไรบ้าง
เป็นท็อปปิ้งไข่กุ้ง
น้องมันมีวาซาบิไหม
หม่าล่า
อ๋อ
เออไม่อยากได้วาซาบิ
ชีสแล้วก็พิซซ่าญี่ปุ่น
ชอบกินวาซาบิ
มีมีชีสมี
ไว้โต๊ะกิน
หม่าล่ามีไข่กุ้งมีญี่ปุ่นแต่ว่าคือไส้มันเป็นไส้หมูอยู่แล้ว
อันนี้คือญี่ปุ่นญี่ปุ่นจริงๆอืม
แต่ท็อปปิ้งเนี่ยแล้วแต่ว่าจะเลือกเป็นแบบไหนแต่อันนี้มันอย่างละกี่ชิ้นเองประมาณชุดหนึ่งประมาณเจ็ดชิ้น
อืม
อืม
โดยประมาณ อันนี้ชุด เนาะมีหลาย อ่านี่ของผมนะขอบคุณครับ
อืม
โจเคยกินไหมนี่สูตรญี่ปุ่นจริง
อืมนี่สูตรญี่ปุ่นนะ
โอ้
ๆนะคุณขึ้นไลน์มั่ง
เคยดูไหมหนังเนี่ยอ่าหนัง
สูตรญี่ปุ่นสูตรญี่ปุ่นเลย อืม
คืออาหารญี่ปุ่นมันมีหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่
โอ้โจมี
ซูชิมี
มีหกสิบเลยนะโอ้โจทำไมคนดูเยอะจังเลย
พวกนี้ มี เขาเรียกว่า
มีญี่ปุ่นจริง
สวัสดีครับผม
อะไรอูอู
ๆปลานั่งมาโต๊ะ
คุณอรณีคุณ
ด้ง
โลก
การ
เออ
อันนี้จะเป็นไซส์
ครับผม
L
อ๋อไซส์ L
มียี่สิบแปด ชิ้นนะครับ
ไซส์ L ยี่สิบแปด
อ๋อ
โอ
ชิ้น
อ่า แล้วก็ไซส์
้
M จะเป็น
ไซส์ M
สิบสาม ชิ้น
สิบสามชิ้น
สิบสามชิ้น
ไซส์ S จะมี หก ชิ้น
หกชิ้น
โอ้โห
อันนี้เป็น original คือว่าไม่ได้เพิ่มหน้า
อ่าไม่ได้เพิ่มมากอันนี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับอันนี้
ชุดนี้ ห้าสิบห้า บาทครับ
ห้าสิบห้าบาท
ชุดนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ชุดนี้ สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบบาทอ๋อโอ้สองร้อยสี่สิบบาทนี่กินได้สี่
สองร้อยสี่สิบครับโอ้โห
ทานได้สี่คนเลยครับ
คนเลยนะเนี่ยเออ
กินอลังการเลยพี่น้อง
นี่ฮะ คือถ้ามาคนเดียวนะ
น้องมีกิมจิไหมกิมจิไม่มีไม่เป็นของเกาหลีเนาะ
ไม่มี
คนละประเทศ
คนละประเทศ นี่โอ้หอมมากเลย
โอ้
อาจจะเป็นซอสพิเศษเขานะ
หอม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 
ใช่ใช่
นี่ซอส
ใช่ครับ ซอสทำเอง
ซอสซอสที่ต้องทำเองนะ
ซอสก็หมักเอง
มาเอง
ก็เป็นสูตรของร้านเราจะเป็น homemade หมดเลยครับ
อ๋อ homemade หมดเลย
ใช่ทำเองหมดทุกอย่างทุกขั้นตอน
เนี่ย อ๋อผักเครื่องเคียง โอ้โหนี่ก็ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เรามากินเกี๊ยวซ่านะนี่มาหัวหินก็มีอาหารญี่ปุ่นกิน
เกี๊ยวซ่านะพี่น้องเกี๊ยวซ่าตั้งแต
มีแต่คนรักขอบ่คุณมากนะครับจ้า
เกิดมานะครับไม่รู้อะไรเกี๊ยวซ่านะครับเป็นอาหารญี่ปุ่น
เดี๋ยวเราต้อง
ติดกล้องให้หน่อย
จานนะ
กล้องหน้าครับ
นี่อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
น่าทานมาก
อ่าซอสวาซาบิอันนี้ก็จิ้มจิ้มได้เหมือนกัน
อืม ของผมกินได้ผมชอบวาซาบิไง
อืม
ให้โจ้เขาลอง
อือหือ
วาซาบิ
อ่า
อลังการงานสร้างเกี๊ยวซ่าห้า
การงาน
อ่ะสลับเป็นกล้องหน้าโจ้จะได้เห็นคนดูเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ อ่า คุณทิพย์นะครับเออเกี๊ยว
นี่ครับ
นี่เป็น
ซ่าห้า
สูตรเด็ดก็คือน้ำน้ำซุปเขานี่แหละ
ซื้อ ยังไม่จบอ่ะเนี่ยอันนี้ต้องไปอีกร้านนึงนะ
อืม
นี่อีกร้านนึงนะครับ
โอ้โ
อาจารย์คะ
ลองครับได้
ห
อาจารย์ยังนี่เลยพนักงานลงสามคนใช่ไหมคะ
พนักงานสามคนตอนนี้
แล้วหนูลงสี่หรือว่าไง
ผมเป็นเจ้าของ
เจ้าของอาสิทธิ์ลงสี่เหรอ
เขาบอกนะเขาบอก
เจ้าของมีเจ้าของมีทำกับแฟนสองคน
อ่าเป็นห้าเหรอ
มีทางร้านทางร้านมีกี่คน
อ่าเดี๋ยวพี่กลับไปเอา
ทางร้านมีสี่คน
เอา ถ่ายให้หน่อยค่ะ อันนี้ให้พนักงาน
ทางร้านมีสี่คนครับผมอันนี้
อุ้ย
เดี๋ยวพี่ไปเอาให้คุณใหม่นะ
เอามาให้นะครับ
หรือคุณจะเอาเนี่ยเขียนยันนู่นเลยไปใส่กรอบรูปก็ได้หมด
พญานาคนะครับพญานาค
อันนี้วางเป็นใส่ได้เลย
เขียนยันให้ด้วยนะครับจันเฮเดเขียนยันให้ด้วย
นี่ผม
แต่ที่ร้านนี้ก็ทำฮวงจุ้ยดีมากเลย
ชื่อเซียนซีเนาะอันนี้เป็นเซียนแปะน่าจะรู้จัก
คือได้เป็นคือแนะนำถ้าเป็นร้านค้าให้เป็นไฟกลมๆแบบนี้ถูกแล้ว
คุณเริ่มนะครับผม ผ่านมาแล้วครับผ่านเพชรบุรีมาแล้วไป
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไปเยี่ยมแม่ไฉน
นี่เป็น
อันนั้นให้ผู้ชาย
ข้าวแกงแม่ไฉนเพชรบุรีตรงที่
นะครับน่าจะรู้จักนะครับก็ได้ไว้ไว้ตรงแมว
มอบให้
ใส่เชือกก่อนก็ได้หรือใส่ของรูปตั้งก็ได้คือบอลไทยตรงแมวนะครับเซียนแปะลงสีแล้วกัน
ตรงที่บ้านลาดนะมาแล้วครับผมตรงที่
สาธุนะคะขอให้ขายดีค่ะ
นี่เอาไว้ให้
บ้านลาดมาแล้ว
ขายดีมากๆเลยแล้วสาธุ
พี่เขานะครับเอาให้พนักงานนะครับเป็นลงสีพญานาคสีทอง
ค่ะสามคนผู้ชายและนี่ของน้องผู้หญิงค่ะ
นะครับ ของสีทอง
เดี๋ยวผ่านไปเดี๋ยวบอกนะ
อันนี้ของพนักงานเสิร์ฟ
โอ้
ชิ้นแรกเลยนะที่จะทำขายเก้าสิบเก้าบาท
โอ้สวยจังโอ
ชิ้นแรก้
โอ้
ยสวย
เข้าวัดเก้าบาท
เดี๋ยวสวย
อ่าฮะ
อ่า
สวย
อ้าวให้หนูเลย
ใส่เลยใส่เลย
เออ
หนูใส่เลย
ใส่เลยสวยใส่เลย
วันหลังใครมาเจอน้องก็อาจจะเห็นน้องใส่ใส่
ซักได้ซักได้
โอ้สวย
แมสอันนี้
เป็นดอก
สวยสวย
อยู่นะเป็นดอกไม้
ไม้
นี่แหละนะสาธุสาธุ
อ่า
มา
เดี๋ยวเรามาชิมกันต่อ
อ่าพี่ปาโอ
แล้วก็
เอากินค่ะกิน
นี่ให้นะครับ
กินนะกินนะกิน
ค่ะกิน กินเลย
ไอ้โจ้ลองชิมอันนี้ เนี่ย
อันนั้นเพิ่งเพ้นเสร็จเลยนะ
ซาเม
อันนี้ผมจะลองชิม
ยังไม่ได้ใส่กระถางเลยที่จะทำเข้าวัดเก้าบาท
ธรรมดาก่อนนะ ธรรมดา ธรรมดาแบบไม่ต้องจิ้มเนาะ
คือหมายถึงที่ขายเก้าเก้านะเข้าวัดเก้าบาททุกชิ้น
มืออาชีพเลย อืม เอาเส้น
อืม
อันนี้นี้ก็เนี่ยพวก
โอ้ย
หมูอร่อย
เอฟซีพวกนี้ที่ว่า
ข้างในเป็นกระหล่ำปะ
อาจารย์เซ็นให้
อร่อยมาก
มีความหอมนะ
ดีมากเลย
มันก็หอม
ให้อาจารย์เซ็นให้
อ่านะครับ
แป้ง หนึบหนึบไม่กรอบ
เอาเกี๊ยวซ่านะเกี๊ยวซ่านะ
ไม่เหนียว
โจ้กล้องดันมา
มาต่อยก็ไม่เคยนะครับอยากลอง
ดูอาจารย์อาจารย์ที่จักรพัฒน์
ช่องไหนไอ้ดันมาหน่อยไม่ได้
เราไปดูร้านค้านี่แหละมีปัญหา
มันกล้องมันติดเสาไม่ได้
ที่เขาดูให้พอดีแหละ เขาตอบโต้อะไรก็
มันเป็นอย่างนั้น
อร่อยมากเลย
เนี่ยสายไฟมันก็ถูกต้อง
มันขึ้นบนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่กล้องไอ้โจ้
เขาจะมือเติร์เกียร์อะไรก็
เห็นไหมมันมัวมัวนะมันโดน
เนี่ยโต๊ะเนี่ยโต๊ะโต๊ะเงินเนี่ย
อ๋อกล้องไปโดนอะไร
ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้
โดนขาตั้งกล้องบ้าง
แต่ว่าพยายามตรงนู้นอ่ะ
แล้วซ่อนหนีไปนะต้องดันให้
เอาเมื่อคราวที่แล้วมาอยู่ตรงนี้
ดันดันเดินดึงกลับเข้าไปหน่อย เออ
เอ
อร่อยมากเลยนะ
อาจารย์คะ
ถ้ามัน
อ
อร่อยมาก
เป็นสูตรครับ
ปารบกวนทีนึงคราวที่ปามาทานน่ะโต๊ะเงินเขาอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้เขาย้ายไปตรงนั้นถูกไหมน้องอยากทราบแค่นั้น
ถูกมันเป็นฝั่งซ้ายเป็นฝั่งมังกรเขียวเป็นเงินทองนะครับสูตรมาจาก
ถูกต้องแล้ว
ผมยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะ
เมืองจีนแล้วโลโก้ร้านดีมากเลยนะครับ
ให้เข้าไปดูเรื่องผมดูก่อนตอนนี้มีอะไรนี่หมาล่า
สามขีดเนี่ย สัญลักษณ์อย่างเงี้ยคือธาตุน้ำ
ดูดูดูสัญลักษณ์
นะครับแล้วสามแปลว่าได้เกิดได้มีนะเขาเรียกว่าอักษรภาพพิอิง
อร่อยไหมถามจริง
มันจะเหมือน
อร่อย
นุ่ม
โลโก้ของรีสอร์ทสำราญลมนะครับแต่ก็จะเป็นเทปสองตัวเป็นตัว W
เออถ่ายไปเลยครับ
นะครับ
อ่านได้เลยครับใครได้ทาน
นี่คือธาตุน้ำนะครับ
โอ้
ได้
แล้วอันนี้เป็นชามรับทรัพย์
โอ
นะครับเป็นชามรับทรัพย์นะเป็นเป็น
้ อื
ดี
น้ำนะสามได้เกิดคือเงินเข้าลงตรงนี้นะครับตรงนี้
ม
บางทีต้องมานั่งคอยก่อนนะครับถ้ามีหลายๆหน้าเพราะว่า
แต่ว่าตรงนี้ดีฝั่งซ้ายคือฝั่งแคชเชียร์คือเงินทองถูกละ
เป็นโควิดก็คือทำให้ทำให้กินสดๆแต่อร่อยมากๆเลยนะใครอยู่หัวหินนี่ไม่พลาดเลย
ปรับใหม่ต่อไปหลังโควิดน่าจะดีขึ้น เยอะมากๆนะครับโลโก้ดีมากนะ
อยู่อยู่ที่อยู่
อ
อ่า
เหมือนเหมือนร้านทองเลยเหมือนร้านทองเลย
เป็นกาแฟใช่ไหมใช่แบบนี้ถ้วยกาแฟป่ะ
มันชามละซับเนี่ยมันเป็นถ้วยกาแฟอ่ะมันเหมือนถ้วยชาแล้วมันเป็นได้เกิดได้อย่างเงี้ยเป็นตัวเอสสัญลักษณ์
สามถึงจะเรียกโปรไฟล์หนูตรงเป๊ะเลยสามสามหมด
เออ
ใช่
เลย
ตัวเอสนี่คือธาตุน้ำ
อันนี้ผมก็ดูฮวงจุ้ยมาก่อนว่าจะทำ
อะไรนะว่าแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
เห็นไหม
ไปดูที่ไหนในคลิปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็ดูตาม YouTube เลย
ดูตามยูทูบ
อื
เห็นว่าทำ
ม
ของจริงอยู่นี่
ฮวงจุ้ย
เก่ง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 
หลวงปู่สวยมาก
แต่ตรงเนี้ยอาจารย์ครับมันเป็นหลังห้องน้ำอะทำ
อ่าครับ
รู้ไหมอะไรไหม
มันต้องมันจะเป็นอะไรการเงินต้องเงินนะ
นี่เจอคนชอบฮวงจุ้ยด้วย
เป็นเป็นห้องน้ำอ๋อ
อ๋อ
ดีใจนะที่ได้พาอาจารย์มาช่วยร้านค้าเนี่ย
โอ้
อืม
แล้วร้านก็ช่างมีน้ำใจด้วยเนี่ยจริงๆผู้ชายแบบนี้นะ
อ๋อไม่เป็นแต่ว่าแทงมาที่ห้องครัวเลย เนี่ยห้องน้ำ
อ๋อ
พี่สั่งจานเล็กเพราะว่าเราจะกินประจำ
ไม่เป็นอย่างนี้พี่ พี่ต้องแก้ห้องน้ำทำให้ห้องน้ำเป็น
ใช่เราจะมากิน
แล้วเราก็มีร้านขนม
สีเขียว ชักโครกแทงไปตรงไหนมันจะมีปัญหาตรงนั้น
แต่แต่ตอนนี้ผมไม่อยากจะคุยกับเจ๊ด้วยแล้ว
อันนี้มันแทงไปห้องอะไรห้องทำอาหาร
อร่อยมาก
ห้องครัวคือการทำมาหากินแล้วธุรกิจจะสะดุดสะดุดนะครับไม่ได้แทงไปที่แคชเชียร์
นี่ ใครเคยกินแต่พิซซ่าเบื่อพิซซ่าคุณลองกิน
ขาย
วิธี
เกี๊ยว
ที่ไม่ต้อง
แก้พี่
ซ่า
อร่อยมากขายได้
ต้องเอา เอากระจกกลมๆ
นี่เลย
อร่อย
มาพี่กระจกกลมๆเหมือนแว่นเราเนี้ยกลมเท่านี้
เอ่อ
มาติดตรงนี้
เอาแล้วหน้ากุ้ง
เนี่ยติดตรงนี้มันจะสะท้อนที่ตรงเนี้ยแก้ได้เลย
เรื่อง
นี่เป็นของเธอกระจกกลมอ่ะไปหาซื้อสิบบาทยี่สิบบาทอ่ะแต่ไปทำมีกรอบใช่
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ชี้
แกมันจะกระจกใช่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ให้มันตรงชักโครกนี่มันแทง นะครับ
อ๋อจะได้สะท้อนพลัง
ใช่ใช่สะท้อนพลังแล้วชักโครกต้องปิดตลอด
โอ
นะครับแล้วเน้นสีเขียวมันจะเป็นหนี้สินนะห้องน้ำอาจจะของคุณนอก
้
ครับผม
ห้องน้ำห้องน้ำคือน้ำคือเงินทอง น้ำคือเงินทองแล้วก็ห้องน้ำมันต้องเป็นหนี้สินนะครับ
อันนี้ อยาก อยากไปทำเนาะ อร่อยนะ
นะเราต้องเราเราต้องทำให้มันดีคือแล้วเราเอาสีเขียวไว้ใส่
โอ้ไว้มั่งนะเว้ย
จะปลูกต้นไม้ก็ได้หรือเอารูปภาพป่าไม้ภาพไผ่มาก็ได้เพราะว่าธาตุน้ำมันจะเสริมไม้
เป็นแบบเอาน้ำไม่อร่อย นี่
ไม้มันจะดูดน้ำเหมือนดูดหนี้เรา
มีเขาเรียกว่ามีตัวช่วยอะไร
นะครับแล้วเอาเกลือ เกลือใส่ถ้วยน้องนี่แหละถ้วยถ้วยชา
ไม่ไม่ต้องกินไปเลยดอกไฮเดรนเยีย
เกลือเม็ดห้องน้ำสำคัญมากนะครับเคสห้องน้ำสำคัญที่สุดเลยนะครับเราเตียงนอน
ครับผมขอ อนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
มันแทงไปที่ร้านอาหารเราบางทีจะแบบ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
วัสดุอ่า วัตถุดิบ ขาดบ้างนู่นนี่บ้างมีปัญหานะ
ติดตามบ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับ
ก็เพราะมันห้องน้ำห้องครัวมันมีปัญหา
เดี๋ยวจะพามาชิม
แต่ไม่แทงไม่แทงก็แก้อย่างนี้เลยจบ
อาหารรสเด็ดๆแบบนี้ใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ
การทานโล
ครับ